อ่าผมได้ชิปใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูชัดๆเลยว่า ด้านใน ฮะใสนะครับ ต้องใสแบบนี้นะครับ คือชิปใหม่นะครับ ชิปใหม่ต้องใสแบบนี้นะครับ ตะแคงมาแบบนี้ จะไม่ไม่เห็นอ่า ไม่เห็นเหมือนตัวชิปเสียนะครับอ่าผมให้ดู ชิปสองตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาตะแคง อ่าเวลาตะแคงแสงตะแคงดูแบบนี้จะเห็นเลยเห็นไหมครับ อ่าด้านขวาผมตัวนี้ใหม่ด้านด้านนี้ เป็นตัวเสียเห็นไหมครับ ถ้ามันฉายตัวไหนบ่อยซ้ำๆนะครับ เห็นไหมครับยังยังเห็นโลโก้ Acer อยู่นะครับ แล้วก็เม็ดด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายนี่ครับเห็นไหม อ่าแล้วก็เห็นเม็ดพิกเซลที่มันแตกนะครับมา เห็นไหมครับด้านขวานี่เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่เข้าไปแทนตัวเดิมนะครับ อ่าก่อนอื่นรุ่นนี้นะครับ ต้องมีแผ่นซิลิโคนเดี๋ยวผมไปแผ่นซิลิโคนตัวเดิมใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นซิลิโคนตัวใหม่มาใส่นะครับ ผมได้แผ่นซิลิโคนมาแล้วนะครับ แต่ว่าแผ่นมันจะเล็กกว่านะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ไม่จำเป็นนะครับว่า ต้องเท่ากันนะครับ มันสามารถแบ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งเลย ก็ทำการวัดเข้าไปกับตัว heatsink เลยครับ กดออกข้างหนึ่งนะครับ ครับ ให้มันติดกับตัวซิงค์ไปเลย ผมใช้มือกดนะครับ เดี๋ยวแผ่นซิลิโคนก็จะขาดนะ นี่เลย นะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาจัด จัดให้ อ่า ก็นิ่มซิลิโคนแผ่นใหม่นี่มันจะนิ่มนะครับ จะนิ่มแล้วก็มีความชื้นนะครับ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือ ครับมาแปะด้านท้าย นิดหน่อยครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ ส่วนเกินเอาออกแค่นี้ ครับ ก็ได้ซิลิโคนไว้ระบายความร้อนเลยนะครับ เหนียวอย่างดีนะครับ ตัวนี้ มันเลยแผ่นเล็กแต่ว่าราคาสูง ก็ประกบเข้าไปเลยครับ ประกบตามเดิมนะครับ ไม่ใช่เนาะตัวนี้ถูกแล้ว <laughs> ลืมสังเกต โอเค แล้วก็ dmd นะครับ dmd ก็ วางไปตามแนวเลยนะครับ ตรงนี้ กดกดให้แน่นนะครับกดให้แน่นก่อนนะครับแล้วค่อยหมุนตัวนี้ล็อกนะครับหมุนตัวล็อกนะครับ โอเคหมุนล็อกนะครับ แล้วก็ส่องดูด้านข้างว่ามันเผยอไหมครับถ้าเผยอก็สามารถเอามือกดลงได้นะครับ ตอนนี้ ไม่ลงนะครับเดี๋ยวต้องคลายหน่อยนิดนึง ครับ โอเค ฮะ ก็เล็งดีๆครับเล็งแล้วก็เข้าแล้ว ถ้าแน่นแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งครับ หมุนแล้วก็ส่องดูนะครับถ้าไม่สนิทนะครับภาพก็จะ ลายนะครับตัวนี้ นิดนึง ผมทำผิดขั้นตอน อ่ะโอเคเราได้ ต้องใส่แบบนี้ถึงจะได้ เมื่อกี้ ต้องเอาวางกับตัว ตัวซีซิงเพราะว่าต้องการตรงนี้นะครับที่ผมต้องการให้ให้ ให้ฮีทซิงนะครับแปะได้ระดับกับตัวนี้ ได้ระดับได้ระดับกับแผ่นซิลิโคนพอดีนะครับ เลยเลยต้อง เลยต้องวางกับฮีทซิงก่อนอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเวลาเราหมุน หมุนเข้ากับ ตัวชุดเลนส์นะครับ เดี๋ยวมันจะแน่นของมันเองนะครับ งั้นผมประกบ ถูกทางไหมโอเค อ่ะได้แล้วก็เดี๋ยวประกบเข้าตามเดิมเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี มี mark ไว้อยู่นะครับหนึ่งจุดสองจุดนะครับก็เหมือนกับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับมี mark ไว้อยู่สองจุดเวลาประกบเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าล็อกตรงนี้พอดีเลยนะครับ ขอเล็งหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าล็อกแล้ว เข้าล็อกแล้วก็น็อตตามเลย แล้วหมุนน็อตสปริงนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุนให้มันเข้าเท่าๆกันนะครับ เพราะกัน กัน heatsink ไปกดหลังชิปนะครับพอกด ถ้ากดไม่เท่ากันอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ชิปแตกนะครับชิปร้าวได้นะครับ ก็ค่อยๆหมุนนะหมุนเข้าๆ หมุนให้มันเข้าพร้อมๆกันนะครับ ก็หมุนสุดสปริงก็พอนะครับ นะ เวลาหมุนสุดแล้วก็เราก็มาเล็งดูตรง ตรงนี้นะครับมันต้องไม่ลอยออกจากกันนะครับระหว่างสีเทากับสีขาวเนี่ย มันต้องไม่ลอยออกจากกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคแบบนี้ถูกต้องนะครับถูกต้องแล้ว เดี๋ยวค่อย เราจะมาประกอบ กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้เอาออกก่อน ก็ ประกอบคืนก็เหมือนเดิมนะครับ ตะแคงเข้านะครับ ตะแคงแบบนี้นะครับอย่าอย่าเข้าแบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปชนฝั่งนู้นจะแตกนะครับ จริงๆตัวนี้ถอดได้นะครับ เพื่อ เพื่อความง่ายเอาเข้าง่ายครับถอดเลย แล้วค่อยประกบเข้าใหม่ นะ เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็หมุน ยกต้องยกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาลง ถ้า ไม่ระวังนะครับเดี๋ยว color แตกนี่ก็ เสียเวลา เสียเวลาไปหา color มาใส่ใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนน็อตตามคืนตามเดิมเลยครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับสีเขียวก็เสียบกับสีเขียวนะครับตัวนี้สีฟ้านะครับดูข้างล่างนะครับ สีฟ้าหัวสีขาวต้องเสียบกับสีฟ้านะครับ และตรงนี้ดูง่ายครับตัวนี้ ตามตามหัวตามสีมาเลยครับ ตัวนี้ อ่ารีโมทรับสัญญาณรีโมทนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ photo ไปไหนละ photo ก็คือตัวเซ็นเซอร์นับรอบนะครับนับรอบของตัว Color View นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สีขาวเสียบเลย แล้วก็ Color View เสียบตามตามแนวเดิมเลยนะครับ เอ๊ะอยู่แนวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับรุ่นนี้สามารถ test ได้เลยโดยไม่ต้องปิดฝาบนนะครับเดี๋ยวผมจะ test ก่อนเดี๋ยวผมจะ test อ่าเลยนะครับโดยใส่หลอดก่อน ที่ต้องถอดหลอดก่อนนะครับเพราะว่ากลัวหลอดเพราะว่าเวลาเราต้องถอด ชุด ชุดเลนส์ออกอยู่แล้วนะครับเพราะชุดเลนส์มันจะยึดกับตัว หลอดนะครับจะยึดกับชุดเลนส์นะครับ ถ้าเราไม่ถอดหลอดออกมันจะยกชุดเลนส์ไม่ออกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็กันด้วยกันกันตัว Color Wheel แตกนะครับ ต้องใส่ฝาปิดด้วยนะครับรุ่นนี้ เนี่ยเดี๋ยวปลั๊กใส่ก่อน โอเคนะครับไฟโชว์แล้วนะครับนี่ตรงนี้โชว์นะครับ มาโอเคนะครับตอนนี้พร้อมที่จะ test แล้วนะครับเรามา test ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดตัวขาวๆนี่เป็นสวิตช์เปิดนะครับรุ่นนี้ <coughs> เพราะว่ารุ่นนี้มีสวิตช์จุดเดียวนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรีโมทนะครับ เพราะรีโมทลองแล้วถ่านหมดนะครับจะกดไม่ติด โอเค น้ำเงินมา เห็นไหมครับอ่า เสียง Color Wheel หมุนมันจะดังฟิตแล้วก็ แสงมา พัดลมหมุนโอเค เดี๋ยวมาดูตัวภาพที่ออกมาก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่านี่ครับใช้ใส่กระดาษ เอ สี่ ครับตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับนี่ผมจะดึงออกมาไกลๆจะได้ดูใกล้ๆ อ่า โอเคนะครับนี่ครับ ภาพที่ออกมา จากที่เราเห็นเป็นเม็ดนะครับถ่ายใกล้ๆจะได้เห็นแสงนะครับ จากเห็นเป็นเม็ดนะครับอันนั้นเป็นฝุ่นนะครับ ครับดูตรงตีสีขาวครับนะฮะ ก็จะใสสวยงามเหมือนเดิมนะครับใช่ครับ โอเคนะครับตอนนี้ไม่ต้องเทส ไม่ต้องเทส สัญญาณภาพนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึง ขั้นตอนภาพนะครับเราแค่เทสตัว ชิปเฉยๆนะครับเราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า สามารถ เอาไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็ค่อยติดตามกันไว้นะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ